โปรโมชั่นฟรีนะโปรฝาก100รับ100บาทนะครับผมเพียงกดลิงก์ด้านล่างแล้วทักแอดมินไปได้เลยนะครับผมโบนัสเข้าส้มหยุดส้มหยุดส้มส้มส้มหยุดสวยนี่120คูณ10ไปดีอย่าลืมนะครับผมใครอยากเล่นเว็บตรงเว็บเดียวผมนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอ้โหมาอีกแล้วนะโบนัสโอ้โห เอาเดหยุดไหมนี่ดูครับดูครับ500คูณ10ครับผม 5,000 ครับผม โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพนด้าสล็อตอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเหมือนเคยนะครับผม ฟรีโปรโมชั่นฟรีนะ โปรฝาก100รับ100บาทนะครับผมเพียงกดลิงก์ด้านล่างแล้วทักแอดมินไปได้เลยนะครับผม วันนี้เรามีทุนที่150บาทนะครับผมผมกด ปั่นตาละบาทนะครับ ปั่นละหน้าละล้างหน้าสล็อตไปก่อนนะครับผมลิ้นพันกันนะครับ <laughs> ปั่นไหมครับผมหน้าสล็อตยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเราปั่นหาหน้าสวยๆแล้วค่อยเพิ่ม bet เอานะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมช่วงนี้โปร100บาทฝาก100นะครับผม โอ้โหอย่างคุ้มอ่ะ ฝาก100รับ100นะครับผม โอ้โห เข้าบาทหนึ่งเนี่ยนะ ยังไง อ้าว สวยดี เข้าโบนัสตอนบาทหนึ่ง เอาเรื่อง อย่าว่านะได้หน้าเต็มนะโอเค ให้4บาทนะเพื่อน ทีนี้เราจะมาเพิ่มเบ็ดกันแล้วนะครับผม เพิ่มเบ็ดไปที่6บาท free spin auto ไปที่10รอบนะ เอาดิ เฮ้ยโดดมาว่ะมาดีว่ะวันนี้ ส้มหยด นะครับผม ส้มหยด ส้มหยดได้กี่บาทส้มหยด180บาทนะผม โอ้มาแล้วมาแล้วเพิ่มเบ็ดไปครับผมทุนมาแล้วนะครับ หน้าสล็อตก็มาแล้วนะ นี่เป็นไงล่ะ400ไปดิ สวย อันนี้ผมเล่นเว็บตรงนะเพื่อนๆ เว็บตรงก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบระหว่างเว็บตรงกับเว็บเอเจนต์ให้ดูนะครับผม ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เฮ้ยกำไรสวย อ้าวเงียบกริบเย็ดดู เฮ้ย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 เอาดิ เฮ้ยมาว่ะ กึบ กึบ กึบเอา นี่ 1 2 3 3ทางนะเมื่อกี้ สวยว่ะเอาดีเอาดีโบนัสเข้าอีกแล้วนะผม ส้มหยุดไหม ส้มหยุด ส้มหยุดเอ้ย เหลือตัวเดียว โอ้โห เอาดิมา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาดิโบนัสเข้าอีกแล้ว ส้มหยุดส้ม ส้ม ส้มหยุด สวย60คูณไปดิ600นะเพื่อน เย็ดเค ทุน50 บาท ทุน150 บาทนะ มาถึงจับ 1,000 แล้วนะเพิ่มเบ็ดไปครับผมทุนมาแล้วจังหวะนี้ ทุนมาก็ใส่ไปเลยครับผม นี่เอาดี สวย นี่โอ้โหหน้าอย่างสวยอ่ะ วันนี้ต้องมาแล้วครับผม วันนี้ต้องมาแล้ว กึบ กึบ เก็บบายไปก็ได้ครับผม เดี๋ยวรอมันเข้าโบนัสนะ โอ้โหเงียบเลยว่ะ โอ้โห วูบเดียวเท่านั้นครับผมเหลือ300 บาทนะเย็ดเค เอา โบนัสเข้า ส้มหยุด ส้มหยุด ส้ม ส้ม ส้มหยุดสวยนี่120คูณ10ไปดี เอาเรื่อง 1,200 อ่ะ อย่างนี้แหละมา โอ้โหวูบเดียวเลยเมื่อกี้ เกือบตายเย็ดขี้ สวยกำไร200นี่กำไรมาอีกแล้วนะ โอ้โหหน้าสวยมาก หน้าสล็อตสวยมาก เอากำไรอีกแล้วนะ เอาดิโบนัสอีกแล้ว โอ้ย บอกเลยดอกนี้320คูณ10 3,200นะเพื่อน ไม่กล้าวินไปแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โห super mega win นะครับผม3,200เอาดีเอาดี เอาทุนมาก็จัดไปครับผมเป็นตัง100 บาท10 รอบไปเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมใครอยากเล่นเว็บตรงเว็บเดียวผมนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอ้โหมาอีกแล้วนะโบนัส โอ้โห เอาดิ หยดไหมนี่ ดูครับ ดูครับ500คูณ10ครับผม 5,000 ครับผม เอาเรื่องว่ะ เย็ดเคทุนมา150 บาทนะเพื่อน ได้มาโอ้โห 9,000 เย็ดเค คุ้มแล้วครับผม แต่เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับผม เราจะไปต่อครับ ตาที่200เบ็ดไป10 ครั้งครับ เอาดิ ถ้าเมื่อกี้นะกูหยุดเลยนะ4,000ได้แบบงงๆครับเพื่อนๆ เอาดิ เอาดิโอ้โห 12,000 11,000อ่ะโอเควันนี้ผมขอหยุดที่เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะไม่เหลือสักบาทเลยครับผม อย่าลืมนะครับผมไปกดรับโปรโมชั่นที่หน้าเว็บได้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ